สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาคุยกันถึงเรื่องที่ซึ่งไม่มีใครอยากจะเป็นสถานภาพเช่นที่แอนจะพูดถึงนะคะ สถานภาพพ่อม่ายหรือแม่ม่ายค่ะ เมื่อเรามาพูดถึงสถานภาพนี้ เราควรที่ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันแล้ว ครองคู่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา หลังจากที่เราได้พบความรักกับสามีหรือภรรยาเราชาวอเมริกัน ซึ่งเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ด้วยความรักความเข้าใจกันนะคะ และสักวันหนึ่ง สามีอันเป็นที่รักหรือภรรยาอันเป็นที่รักชาวอเมริกันของเราต้องเสียชีวิตไป เราจะทำยังไงบ้างคะ ตามหลักศาสนานะคะ พระพุทธองค์พูดว่าเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ความตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคน เมื่อเราเกิดเท่าไหร่ เราตายเท่านั้น ความรัก ความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก เป็นเรื่องที่เศร้ามากค่ะ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตรงนี้นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าสามีเราได้รับเงินบำนาญจาก Social Security Benefit ของที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือเงินประกันสังคมของเขาเป็นรายเดือนที่เรารับทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เมื่อเมื่อสามีเราเสียชีวิตแล้ว สิ่งใดที่เราควรทำบ้าง เมื่อสามีหรือภรรยาชาวอเมริกันเสียชีวิตนะคะ เราได้รับใบรับรองการเสียชีวิตจากโรงพยาบาล และจากหมอเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปแจ้งที่กงสุลค่ะ ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็แจ้งที่กงสุลเชียงใหม่นะคะ หรือถ้าอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ส่วนต่างของประเทศไทย ให้แจ้งที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องยื่นเรื่องไปที่ เอส เอส เอ เอ่อ Social Security อ่า Benefit ที่สามีเรารับตรงนี้ค่ะ ต้องแจ้งนะคะ แจ้งเขาก่อนเลยค่ะ แต่ตรงนี้แจ้งไปที่มะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะ คือเราจะมีเบอร์ติดต่อค่ะ หมายถึงว่า แต่ว่าตรงนี้ศูนย์ใหญ่จะอยู่ที่มะนิลาสำหรับประเทศไทยนะคะ จะอยู่ที่มะนิลา เราต้องแจ้งนะคะ ต้องแจ้งสมมุติว่า สามีเราเสียชีวิตในเดือนมกรา เราต้องแจ้งภายในเดือนมกรานะคะ เพราะว่าเดือนหน้าของเดือนกุมภาจะไม่ได้รับเงินแล้วค่ะ แต่ถ้าเราได้รับเงินตรงนั้นจะมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าสามีเราสิ้นชีวิตเดือนไหนก็รีบแจ้งค่ะ แจ้งให้เร็วที่สุด และเดี๋ยวฝ่าย เอ่อ เอส เอส เอ เนี่ยเขาจะช่วยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยว่าเราต้องการเอกสารสิ่งใดอะไรเพิ่มเดี๋ยวเขาจะช่วยติดต่อเรามานะคะ อันนี้จากข้อมูลที่แอนค้นมานะคะ ให้เมื่อเราแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเช็คเลยค่ะว่า สามีเราทำประกันโซเชียลไว้ยังไงยังไง ผลประโยชน์จะได้รับยังไง จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยค่ะ ให้ติดต่อไปที่เว็บไซต์ของ เอส เอส เอ นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือตรงนี้ ดูว่าสามีเราได้รับผลประโยชน์ยังไง จะต้องดูแลบุตรต่อยังไง ซึ่งจะมีเงื่อนไขต่างๆเข้ามาอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เรารายงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะเช็คดูว่า สามีคุณเนี่ยทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครบ สี่สิบ unit หรือเปล่า เมื่อครบ สี่สิบ unit หรือทำก็ทำงานประมาณ สิบ ปีอะค่ะ เมื่อได้ครบ สี่สิบ unit แล้วก็จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ แต่เงื่อนไขต่างๆตรงนี้เพื่อนๆแจ้งไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ เอส เอส เอ เขาจะเช็คข้อมูลแล้วก็มาดูว่า มีรายได้รายจ่ายอะไรตรงไหน เราต้องแจ้ง แจ้งเรื่องเอกสารการตายต่างๆ อันนี้รู้ไว้ใช่ว่าเฉยๆนะคะ เพราะว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น ถ้าเรามีสติ เรารู้ว่าเราต้องทำยังไง เรารู้ไว้ค่ะ เพราะอย่าคิดว่าแอนทำคลิปนี้จะทำให้อะไรเกิด ไม่ใช่นะคะ เรารู้ไว้ใช่ว่าค่ะ รู้ไว้ก่อน รู้ รู้เพื่อที่เราเตรียมตัวเตรียมใจ เพราะให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะว่า ความตายเป็นเรื่องธรรมดา เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ฟังคลิปแอนไปก่อนค่ะ เพื่อที่ได้รู้ ไม่ใช่ว่าเรา เออ ถือฟังคลิปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแบดลักหรืออะไร ไม่ใช่นะคะ ให้ถือว่าตามหลักพระพุทธศาสนา เราเตรียมตัวไว้ค่ะ ให้รู้ไว้เฉยๆค่ะ ที่แอนทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะช่วยสาวๆ ช่วย ช่วยพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ ช่วงที่เราช็อก ช่วงที่เราอะไรอย่างนั้นอยู่ ยิ่งถ้าเรามีลูกเล็กๆ รายได้ของตรงนี้มันจะขาดไปเลยนะคะ เงินเดือน เพราะเราต้องรีบแจ้งค่ะ แจ้งแล้วเดี๋ยว เอส เอส เอ เขาจะดำเนินการต่อให้เรายังไง เพราะว่าถ้ามีลูกเล็กๆ ก็ต้องมีรายได้ตรงนี้ต่อไปกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาจะคำนวณออกมาให้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นภรรยา ถ้าที่เป็นภรรยานะคะ ถ้ามีอายุยังไม่ถึง หกสิบสอง ปีก็ยังไม่ได้นะคะ จะมีรายละเอียดตรงนี้แทรกเข้ามาค่ะ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเข้ามาอีก แต่เพื่อนๆควรจะทราบนะคะว่าจะต้องทำยังไงค่ะ แล้วคราวนี้ภรรยาชาวไทยอะค่ะ ถ้าหลังจากที่สามีเสียชีวิต จะมีวีซ่าสำหรับแม่ม่ายพ่อม่ายนะคะ ให้เรารีบดำเนินการตรงนี้เพื่อให้กรีนการ์ดของเรา ห้ามทำดำเนินการนี้ภายใน สอง ปีนะคะ นับจากวันที่สามีเราเสียชีวิต ถ้าเราทำหลังจาก สอง ปี หนึ่ง วันหรือ สอง ปีเงี้ย คือหมดแล้วนะคะ ไม่มีการคุ้มครองแล้ว ให้เพื่อนๆรีบดำเนินการค่ะ ให้รีบดำเนินการก่อนค่ะ ก่อนที่จะครบ ก่อนที่จะเลยเลยกำหนด สอง ปีนะคะ ภรรยาสามารถแจ้งที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ได้เมื่ออายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ หกสิบเจ็ด ปีจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเงิน เงิน เงินของสามี เงินเกษียณอายุของสามีเนี่ยค่ะ จะเป็นเงินที่เราจะได้ตรงนี้ แต่ถ้าภรรยาเนี่ยป่วย หรือพิการหรือบกพร่องทางร่างกาย สามารถรับเงินตรงนี้ของสามีได้เมื่ออายุ ห้าสิบ ปีค่ะ แต่ถ้าคุณภรรยามีบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะคะ สามารถทำเรื่องขอรับเงินตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าต้องมีเงินต้องดูแลลูกๆต่อค่ะ เขาก็คิดให้เราว่ากี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ หรือมีลูกหรือมีใครที่ผู้บกพร่องทางร่างกาย คนพิการ สติปัญญา หรือเอาดาวน์ซินโดรมอะไรนี้ค่ะ ทุกอายุค่ะ สามารถแจ้งตรงนี้เพื่อรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ค่ะ ให้เราเพราะฉะนั้นฉันบอกว่า เอส เอส เอ ให้เขาแจ้ง แจ้งเข้าไปเร็วที่สุดนะคะ เขาจะได้ดำเนินการต่อตรงนี้ผลประโยชน์ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ แต่ถ้าคุณภรรยาทำงานอยู่ ทำงานอยู่แล้ว แล้วก็เอาตรงนี้เอา เอส เอส เอ ของคุณภรรยาของสามีมา มาดูค่ะ เขาก็จะเขาก็จะคำนวณดูผลประโยชน์ที่ได้มากกว่าตรงนั้น เพื่อที่เราจะไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ สิ่งแรกที่ทำต้องทำคือ แจ้งสถานทูต แจ้งกงสุล และก็แจ้งไปที่ เอส เอส เอ ค่ะ แต่ เอส เอ ของเราจะเป็นอยู่ที่ เอส เอส เอ มะนิลา ฟิลิปปินส์นะคะ ถ้ายังไงจะมีเบอร์ของ เอส เอส เอ ไว้ค่ะ ให้เพื่อนไปติดต่อเข้าไป เดี๋ยวเขาแจ้งเรามาอีก ให้เขาจะประสานงานทีค่ะ ให้แจ้งเร็วที่สุด หรือขอความช่วยเหลือจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยหรือกงสุลนะคะ ประสานงานขอความช่วยเหลือจากเขาค่ะ อาจจะพูดถึงวีซ่า วีซ่าของภรรยาหรือคู่สมรสชาวอเมริกันเนี่ยค่ะ ตรงนี้เขายังเปิดโอกาสให้เราขอไว้ใบเขียว กรีนการ์ดของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ตรงนี้ย้ำเลยนะคะเพื่อนภายในสองปี หลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้วให้เราเคลียร์เอกสารเคลียร์อะไรต่างๆให้เรียบร้อย เตรียมที่จะดำเนินการยื่นเรื่องขอวีซ่ากรีนการ์ดนะคะ เพื่อที่เราจะ apply ไปตรงนี้ ถ้าเราอยู่เมืองไทยเราจะไม่ได้เลยเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปก่อนค่ะ ไปทำงาน ไปทำงานให้ตัวเองตรงนี้ก่อนเพื่อที่มีรายได้ แต่ส่วนที่เรามีลูกเล็กๆก็ก็ยังได้รายได้ตรงนี้เข้ามาค่ะ แต่ตัวเราเองอะค่ะ เราเอาให้ได้กรีนการ์ดก่อน พอเมื่อเราได้กรีนการ์ดแล้ว และได้เป็น citizen เพื่อนๆก็ยื่นเรื่องที่จะรับเงินเกษียณอายุเงินบำนาญเงินเสียชีวิตของสามีเนี่ยค่ะ ตรงนี้ยังได้ต่อไปนะคะ เพื่อนๆจำคำแอนไว้นะคะ รีบเข้าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาภายในสองปี ให้ได้กรีนการ์ดและไม่ได้กรีนการ์ดแล้วทำตัวให้เป็น citizen เมื่อเพื่อนๆเป็น citizen แล้ว อายุ หกสิบสอง ปี ก็ทำยื่นเรื่องขอรับเงินเสียชีวิตของสามีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนอายุไม่ถึงเพื่อนๆก็ไม่ได้นะคะ นอกจาก นอกจากที่มีลูกเล็กๆ หรือเป็นผู้พิการหรือทำงานไม่ได้ อายุ ห้าสิบ ปีฉันขอได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆปกติยังแข็งแรงอยู่ ให้เพื่อนไปทำงานก่อนค่ะ รอตรงนั้น apply ตัวเองให้เป็น citizen ก่อน พอเมื่อเพื่อนได้เป็น citizen แล้ว ยื่นเรื่อง แล้วก็จะได้รับเงิน พออายุ หกสิบสอง ได้เริ่มรับเงิน แต่ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปีถึงได้รับเงินตรงนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เพื่อนๆจำคำแอนไว้นะคะ ให้เป็น citizen ก่อนค่ะ ไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่รับผลประโยชน์อะไรตรงนี้เลย และในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้จดทะเบียนสมรสใหม่กับคนอื่นนะคะ ถ้าสม- สมมุติเพื่อนๆมีแฟนใหม่พบรักใหม่ ตรงนี้ก็จบไปแล้วค่ะ ไม่- ไม่เกี่ยวแล้ว แต่ในกรณีที่เรายังมีสามีคนนี้ เราเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายกับคู่สมรสเราคนนี้ เราก็ดำเนินการของเราต่อไปตรงนี้ค่ะ จำคำแอนไว้ค่ะ ให้ได้ citizen ก่อนค่ะ ท่องไว้เลยค่ะ citizen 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 เมื่อเราแก่ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ กลับมาอยู่บ้านเรา หรืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่อเมริกาหรือที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ แต่ขอให้เราเป็น citizen ก่อนค่ะ รักษาผลประโยชน์ของเราไว้ เข้าไปอเมริกา ดูแลลูกดูแลเต้าของเราให้เรียบร้อย ทุกคนมีสถานะชีวิตแตกต่างกันค่ะ แต่เราทำให้ดีที่สุดตามกฎหมาย กฎหมายคุ้มครองค่ะ กฎหมายอเมริกาไม่ทอดทิ้งเราค่ะ เพื่อนๆทำตามเขา เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นค่ะ นะคะ ยังไงขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และช่วยเหลือเพื่อนๆได้ ได้โปรดเมตตาคลิกไลค์ คลิกแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ต่างๆ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แอนจะมีคลิปที่มีคุณภาพ คลิปดีๆออกมาอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ข้อมูลต่างๆ มันยากที่จะหาที่จะค้นแปลนะคะ เพราะเราไม่ใช่คนอเมริกัน เราไม่ใช่นักเรียนนอก แต่แอนก็ทำได้เท่าที่แอนทำได้ที่แปลได้ตามที่แอนเข้าใจอะค่ะ ข้อมูลแอนก็ใช่ว่าจะถูกเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอนเท่าที่แอนค้นมา ค้นอะไรเจอก็มาแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็จะแนบข้อมูลเข้าไปค่ะว่า เพื่อนๆจะค้นได้ที่ไหนตรงไหนยังไง เพราะว่าเพื่อนๆจะต้อง ถ้าใครที่มีเคสละเอียดขึ้นมา เราก็ดูเป็น guideline ค่ะ ถือว่ามีแอนเป็นเพื่อนเป็น guideline คอยช่วยเพื่อนๆดูนะคะว่าเคสอย่างนี้อย่างนี้เราพอทำอะไรกันได้ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปค่ะ สาวๆไทยเราทุกคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ช่วยๆกันนะคะเพื่อนๆ ยังไง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆเมตตากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนนะคะ ยังไงวันนี้ก็แอนก็ขอลาไปเลยค่ะเพื่อนๆแอนขอให้เพื่อนๆบุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ